สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ดูพระกับบูนสามวานะครับ ก็พาท่านมาชมพระชุดยุทธหัตถีของวัดป่าเลไลสุพรรณบุรีปีหนึ่งสามนะครับ ซึ่งจริงซึ่งจริงๆพระชุดนี้มีด้วยกันหลายหลายแบบหลายพิมพ์นะครับ ก็มีทั้งพระกริ่ง พระชัยวัฒน์ แล้วก็พระร่วงนะครับ หลังเป็นรูปของพระนเรศวรทรงช้างศึกนะครับ แล้วก็มีคำว่ายุทธหัตถีนะครับ ถือว่าเป็นพระชุดยุทธหัตถีของวัดป่าเลไล เนื่องจากจัดสร้างในวันกองทัพไทยนะครับ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยว่าเป็นการชนะศึกนะครับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่มีต่อทัพของศัตรูนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ โดยหลวงพ่อถิ่นวัดป่าเลไล เป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างเพื่อหาทุนเนี่ยสมทบทุนในการบูรณะถาวรวัตถุในวัดนะครับ แล้วก็จะได้จัดพิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่นะครับ มีเกจิอาจารย์ถึง หนึ่งร้อยแปด รูปร่วมพิธีนะครับ มีสมเด็จพระสังฆราชในขณะนั้นนะครับ จุดเทียนชัย แล้วก็สมเด็จพระวรรณรัตน์ป๋านะครับ ของวัดโพธาเตียนหรือวัดพระเชตุพนเนี่ยเป็นทรงดับเอ้ยเป็นเป็นผู้ดับเทียนชัยนะครับ ขออภัย และเกจิดังที่มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ก็มีมากมายอาทิเช่นนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัว หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อเปื้องวัดสุวรรณภูมิ หลวงพ่อคำวัดหน่อพุทธางกูล หลวงพ่อแต้มวัดพระลอย หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี และก็หลวงพ่อถินเองนะครับ หลวงพ่อดีวัดพระรูป หลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราช หลวงพ่อหอมวัดชากหมาก หลวงพ่อกีวัดหูช้างนะครับ หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ เป็นต้นนะครับ ก็ยังมีเกจิอีกหลายรูปนะครับ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด รูป แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกจิดังแถวแถวภาคกลางเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะมีภาคเหนือภาคใต้บ้าง พอสมควรเล็กน้อยนะครับ ด้านหลังของพระรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีรูปของพระนเรศวรกระทำยุทธหัตถี และก็พระพุทธคุณ ด้านหลังนะครับ มีรูปของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยทรงช้างศึกนะครับ และมีคำว่ายุทธหัตถีอยู่อยู่อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีพุทธคุณของพระรุ่นนี้นะครับ ก็เด่นทางอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็ ชนะศึกเนี่ยก็คือหมายถึงว่าสำเร็จทุกประการที่เราปรารถนาเพราะว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นยุทธหัตถีแล้วก็สมเด็จพระนเรศวรทรงชนะศึกนะครับก็ถือว่า จะนึกถึงสิ่งใดกระทำสิ่งใดเนี่ย ได้ขออาราธนาพระ ชุดนี้ก็จะสำเร็จทุกประการนะครับ แล้วก็พระอาจารย์ไสววัดราชนัดดานะครับพระอาจารย์ไสวสุมโนเป็นเจ้าพิธี ผู้แกะแบบพิมพ์นะครับก็คือนายช่างเกษมมงคลเจริญ ช่างดังแห่งยุคยุคในขณะนั้นนะครับซึ่งแกะพระในพิธีใหญ่ๆเนี่ยหลายรูปแบบแล้วก็พระกริ่งแล้วก็พระที่ปั๊มด้วยโลหะหนาเนี่ย ซึ่งผมก็ชอบมากนะครับ แล้วก็ทำได้สวยงามงดงาม ศิลปะเนี่ยก็ผสมนะครับก็เป็น พิมพ์ทรงของพระร่วงลางปืน แต่ว่าศิลปะเนี่ย จะเป็นผสม ของศิลปะอู่ทองเพราะว่าสุพรรณบุรีเนี่ยเมืองสุพรรณเนี่ยเป็น ในอดีตเนี่ยก็คือเมืองอู่ทองในยุคทวาราวดีนะครับเพราะนั้นศิลปะของ พระชุดนี้ก็จะออกไปทางทวาราวดี ใน ที่ที่อยู่แถบอู่ทองนะครับก็จะดู เท้าหรือเท้าของท่านนะครับเห็นไหมฮะจะเป็นลักษณะที่ ที่แบะออกนะครับไม่เหมือนพระร่วงสุโขทัยที่จะหันเท้ามาด้านหน้านะครับหัน หัวแม่เท้ามาด้านหน้าแต่ว่าศิลปะของอู่ทองเนี่ย เขาหันเท้าไปด้านข้างนะครับอันนี้ก็ถือว่าช่างเกษมมงคลเจริญเนี่ยก็ได้พิจารณาแล้วว่า พระชุดนี้น่าจะเป็น น่าจะ มีใช้ศิลปะอะไรมาแกะนะครับ ซึ่งหน้าพระพักตร์ของพระชุดนี้ก็จะ ดู ไม่เหมือน กับพระร่วง สุโขทัยนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะช่างเกษมก็ได้พิจารณาแล้วว่า ย่านนี้เป็นย่านศิลปะของอู่ทองนะครับท่านก็มีความช่างเกษมเนี่ยก็มีความรู้นะครับในการแกะพิมพ์ นะครับเห็นไหมฮะพระพักตร์เนี่ยจะออกทางลักษณะของพระอู่ทองนะครับศิลปะอู่ทองสมัยสมัยทวาราวดี ไม่ว่าจะเป็นพระกริ่งพระชัยวัฒน์ก็จะใช้หน้าแบบนี้นะครับ ถ้าดูฝีมือของช่างเกษมมงคลเจริญแล้วเนี่ยท่านไปแกะ แม่พิมพ์ของพระกริ่งที่อยู่ในโซนไหนเนี่ยท่านก็จะนำศิลปะโซนนั้นเนี่ยเข้ามา เข้ามาผสมด้วยนะครับ แล้วก็พระชุดนี้เขาบอกว่าเนี่ยที่ฝ่ามือเนี่ยถ้ามีจุดกลมๆนะครับทั้งสองฝ่ามือ ก็ถือว่าเป็นบล็อกนิยมนะครับนี่นะฮะมี จุดกลมๆแต่ชัดหรือไม่ชัดก็แล้วแต่นะครับอันเนี้ยที่ฝ่ามือเนี่ยมีจุดกลม ทั้งสองฝ่ามือเลยนะครับ เห็นไหมศิลปะ ของ พระชุดนี้จะไม่เหมือนของพระร่วง ทางภาคเหนือ หรือที่ที่ พระร่วงวัดพระสิงห์ หรือพระร่วง ที่ดอยสุเทพนะครับอันนี้แกะไม่เหมือนกันพิมพ์หน้าตาก็ไม่เหมือนกันนะครับพระพักตร์อันนี้จะ โหนกนูนใหญ่ นะครับแล้วก็ เห็นไหมฮะ ที่ ส้นเท้าแบะออกนะครับ หัวแม่เท้าเนี่ยเป็นคนละด้านนะครับก็ บ่งบอกถึงศิลปะที่แตกต่าง กับพระร่วง วัดพระสิงห์พระร่วงดอยสุเทพนะครับ พระร่วงสุโขทัยด้วย นะครับที่ฝ่ามือก็จะมีกลมๆนะครับต้องตะแคงเนี่ยฮะกลมๆอย่างนี้นะครับมีกลมๆที่ฝ่ามือมีกลมๆต้องตะแคงดูหน่อยนะครับเนี่ยมีกลมๆที่ฝ่ามือนะครับทั้งสองมือ ทั้งสองพระหัตถ์นะครับถ้าเรียกราชาศัพท์ก็ต้อง ใช้ว่าพระหัตถ์แต่บางทีก็ นึกไม่ออกนะครับก็ ก็ขออภัยนะครับก็เรียกตาม ที่เรา เรียกตามความคุ้นเคยนะครับก็ช่างเกษมก็แกะได้สวยงามมากนะครับ แกะได้งดงามทีเดียว ท่านที่ชอบศิลปะ ของ ของในช่างเกษมไม่ใช่อาจารย์เกษมจะอาจารย์ก็ได้เรียกอาจารย์ก็ได้นะครับเพราะท่านเก่งมากท่านเป็นช่างเอกแห่งยุคนะครับต้องนับถือท่านจริงๆท่านแกะได้สวยงามทุกแบบเลยนะครับ แล้วก็ท่านก็ ใส่ ใส่ใส่ความรู้ใส่ศิลปะเข้าไป เป็น ทำให้เรามีพุทธศิลป์ที่สวยงามในการ ครอบครองพระชุด พระชุดต่างๆที่ ช่างเกษมได้แกะนะครับผมก็ชื่นชมมากเลยนะครับ ในฝีมือของท่านไม่ว่าจะแกะ พระอะไรออกมาสวยหมดนะครับถือว่าเป็น เป็นช่างเอกของยุคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีเส้นเห็นไหมเส้นเสี้ยน ตามข้างองค์พระนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันทุกทุกองค์นะครับเนี่ยก็มีเส้นแตกที่ฝ่ามือนะครับ ขึ้นไปถึงเส้นพระศอนะครับ นะครับที่ข้างๆก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ แล้วก็เห็นไหมที่ ข้างๆพระบาทนะครับนะนึกออกแล้วเรียกพระบาท เนี่ยมีมีเส้นเสี้ยนนะครับ เป็นการกระแทกของการปั๊มโลหะแบบหนาเนี่ยนะครับซึ่ง เป็นพระที่ดูไม่ยากนะครับผมผมถึงชอบแต่ก่อนนี้ผมก็ไม่ชำนาญในการดูพระเท่าไหร่ก็ ชอบพระแบบนี้เพราะว่าดูง่ายเห็นไหมด้านหลังเนี่ยก็มีการปั๊มกระแทก ซึ่งของปลอมเนี่ย ก็ทำได้ยากนะครับแล้วก็เห็นไหมมีเส้นเสี้ยนเนี่ยอยู่รอยปั๊มกระแทกเนี่ย เป็นเป็นตำหนิในพิมพ์เลยนะครับแม้ไม่ต้องต่อโค้ดเนี่ย ก็จะมีเนี่ยลักษณะ เส้นเสี้ยนเหล่านี้ให้เห็นนะครับการ กระแทกแล้วจะมีความลานของเนื้อโลหะเนี่ยก็จะเหมือนกันทุกๆองค์เลยนะครับเป็นมากเป็นน้อยเท่านั้นเอง แต่ว่าจะมีแล้วก็รอยตัดเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นการตัด แบบ ตัดฉีกด้วยนะครับ นะครับนี่ฮะจะคล้ายๆกันกับ พระหูยานจปลพระล่วง ดอยสุเทพนะครับก็จะเป็นทำนองนี้เหมือนกัน นะครับเนี่ยมีรอยตัดถ้าดูสององค์ก็ จะเหมือนกันนะครับ นะครับองค์นี้ก็จะมีเหมือนกันองค์นี้จะชัดกว่าด้วยนะครับ นะครับที่ฝ่ามือเนี่ยเห็นไหมมีกลมๆเขาบอกบล็อกนิยมต้องมีเป็นกลมๆที่ฝ่ามือนะครับ ก็มีนะครับก็ถือเป็นบล็อกนิยมนะครับแล้วก็มี สององค์นี้ก็อันนี้หน้าผากเนี่ยมีรอย เหมือน แตกนิดหน่อยนะครับมีหน้า ปั๊มเนี่ยมีหน้าที่จะเป็น ริมฝีปากเนี่ยมีเหมือน เนื้อเกินนะครับที่หน้าผากก็มีเนื้อเกิน นะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับการปั๊ม เส้นต่างๆก็มีเหมือนเห็นไหมเส้นที่ ฝ่ามือบนนะครับถึงพระศอก็มีเหมือนกัน นะครับ ที่ฝ่ามือมีกลมๆเนี่ยบล็อกนิยมนะครับ ด้านหลังก็ ด้านหลังเนี่ยจะเห็นรอยกระแทกที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ นะครับไม่ต้องส่องก็ได้นะเพราะว่าเนี่ยรอยกระแทกก็ จะเหมือนกันเลย นะฮะรอยกระแทกเนี่ยเป็น เส้นออกจาก มีเส้นลานเห็นไหมเส้นลาน เส้นลานไปข้างหน้านะครับ เนี่ยเหมือนกัน ดูง่ายนะครับพระชุดนี้ แต่ว่ามีความขยื่นเนี่ยอาจจะมีไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าการเนี่ยมีขยื่นอันนี้มีขยื่นหน่อยหนึ่ง เพราะการปั๊มพระหนาๆเนี่ย ความขยื่นของ ของแม่พิมพ์ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเนี่ยแต่เป็นรอยเส้นเส้นเสี้ยนเนี่ยก็ ก็แทบจะเหมือนกันเลยนะครับเป็นรอยกระแทก อย่างแรง เพราะนั้นของปลอมเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นพระ แบบนี้จะเล่นหาได้ ไม่ยากนะครับ ของปลอมก็เขาก็จะปลอมไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าการลงทุนแม่พิมพ์ แบบนี้แล้วก็การปั๊มเครื่องแบบนี้ค่อนข้างที่จะ ทำได้ยาก ถ้าแกะพิมพ์ใหม่ก็ไม่เหมือนเลยแต่ถ้าถอดพิมพ์เนี่ย ก็ ความหนาของโลหะ ไม่เท่ากันนะครับ การตัดก็มีตัดและฉีกนะครับ แม่พิมพ์น่าจะอันเดียวกันนะหรือมีสองแม่พิมพ์ เพราะว่ารอยรอยตัดนี่ไม่ไม่เหมือนกัน ยังหาจุด เนี่ยน่าจะคนละพิมพ์หรือเปล่าอ๋อพิมพ์เดียวกันฮะ นะครับเนี่ยพิมพ์เดียวกันมี รอยตัดที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าความหนาไม่เท่ากัน นะครับเห็นมี มีสองเส้น นะครับตรงนี้มีสองเส้นเหมือนกัน เนี่ยแล้วมีรอย เส้นนี้กับเส้นนี้เหมือนกันนะครับ นะครับอันนี้ก็ ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่า หรือว่าจะอาจจะคนละบล็อกกันนะครับ ถ้าดูรอยตัดอย่างนี้แล้วก็ ไม่ไม่เหมือนกันทีเดียวนะครับแสดงว่าน่าจะคนละบล็อกนะครับ เพราะว่ามี หน้ามีรอยแตกอันนี้มีรอย รอยหน้า เนื้อเกินที่หน้านะครับน่าจะคนละบล็อก นะครับ ก็น่าจะมีหลายแม่พิมพ์นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ยัง ยังมี ด้านหน้าก็ยังมี ฝ่ามือที่ มีวงกลมนะครับ แต่ว่าผมว่าคนละพิมพ์เพราะว่า เนี่ยเส้นไม่เหมือนกันนะครับ เส้นขอบพิมพ์เนี่ยมีการขยี้แตกไม่เหมือนกันนะครับ น่าจะคนละพิมพ์นะครับ อ๋อไม่ใช่คนละพิมพ์คนละบล็อกขออภัยพูดชัก เพี้ยนไปหน่อย นะครับการปั๊มพระเยอะๆเนี่ยก็คงมี แม่พิมพ์ที่อาจจะมากกว่าหนึ่งพิมพ์ได้นะครับ อันนี้ก็ นำให้ท่านชมนะครับ ท่านก็ได้จดจำภาพใหญ่ๆนะครับ ภาพรวมๆเนี่ยก็จะใกล้เคียงกัน แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเช่าหาก็ยังอยู่ในหลักร้อยปลายๆนะครับยังไม่ถึงพันนะครับก็ถือว่าหรือเกือบเกือบพันเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นของดีราคาไม่สูงอีกนะครับ ซึ่งปีหนึ่งสามหลวงพ่อมุ่ยปลุกเสกนะครับถือว่าเป็นวัตถุมงคล ที่ หาได้ยากเหมือนกันที่หลวงพ่อมุ่ยจะได้ปลุกเสกนะครับเพราะท่านพอหลังจากนี้ท่านก็จะ ไม่ค่อยได้ปลุกเสกพระ ที่ไหนแล้วนะครับเพราะท่านก็ชราภาพมากแล้วนะครับ ก็เป็นวัตถุที่วัตถุมงคลที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่บุญสามวานำมาเสนอให้ท่านได้ชมนะครับ วันนี้บุญสามวาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับวันหน้าจะนำพระดีๆมาให้ท่านชมอีกต่อไป ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามดูโฆษณาให้ผมด้วยหรือท่านใดสนใจจะสมัครเป็นสมาชิก ช่องบุญสามวานะครับก็จะมีสิทธิพิเศษหลายประการนะครับ มีสิทธิพิเศษ ถ้าระดับสองเนี่ยนะครับจะเช่าหาพระจากบุญสามวาก็จะส่งฟรีนะครับ ไม่คิดค่าส่งนะครับแล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆใน ที่จะสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยท่านก็ลองตรวจสอบดูนะครับว่าจะได้อะไรบ้างท่านก็สนใจก็สมัครเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ